Test test โอเค ไมค์ใช้ได้ แต่กล้องไม่ชัดแฮะ ยังไงก็ไม่ชัดเหมือนเดิม ก็มันไม่ชัดอะ เท่าที ก็ไม่ชัด เอ้ย ยาก ที่ผมบอกว่าที่จะมาอธิบายสคริปต์ Skibidi นะ จะมาในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันคลิปวิดีโอนี้จะไม่อธิบายก่อน รอดูคลิปวิดีโอหน้าฮะ ทำไมต้องพลิกกล้องตลอดเลยวะ ถ่ายอย่างเดียวกันเลยได้นี่หว่า พลิกแป๊บ โอเค แป๊บ 1 นาทีแล้ว <coughs> ที่ช่วงนี้ผมหันมาทำแอนิเมชันแบบไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่าผมถ่ายไปแล้วมันก็ไม่มีเสียงเหมือนเดิมฮะ แล้วมาบอกทุกคนไว้ก่อนนะฮะ โอเค ใช้ได้ แบบถ่ายแบบใช้ไอ้อันเนี้ยที่มันเป็นแบบ ผมใช้โทรศัพท์รุ่น Oppo นะ Oppo เดี๋ยวถอดเคสออกแป๊บ ไม่รู้เลยถอดเคสหรือเปล่า มันเลยทำให้ไม่ชัด ไม่ชัดเหมือน ไม่ชัดกว่าเดิมอ่ะ มันไม่ชัดกว่าเดิม นี่คือเคสโทรศัพท์ผมนะฮะ เคสเหลืองมากเลยนะฮะ ซื้อมาแรกๆเหมือนแบบยังใสอยู่เลยฮะ ใส่กลับลงไปแบบ โอเค ใช้ได้แล้ว ไม่ได้จะมาทำคลิปรีวิวบ้านนะฮะ แต่น้ำมูกไหล ผมไม่ค่อยมีหวัดนะฮะ หมายถึงไข้หวัดนะ ผมไม่ค่อยมีนะฮะช่วงนี้ แต่คิดว่าเธอจบแอลกอฮอล์แล้ว ช่วงนี้ผมเห็นแต่เส้นผมฮะ ไม่ใช่เส้นผมของผมนะ เป็นผมแบบยาวๆเลยอะ เดี๋ยวดูผมนะ เดี๋ยวผมดูผมของผมนะ เดี๋ยวพลิกด้านให้ดู นี่คือผมของผมฮะ เนี่ย ผมของผม ดู ดู เนี่ย ยาวไหม ยาวไหม ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค มาบอกเฉยๆนะคะว่า Skibidi จะลง ใน อธิบาย Skibidi จะลงในคลิปหน้านะฮะ คลิปหน้านะไม่รู้ว่าจะได้ลง อธิบาย Skibidi หรือเปล่านะคะแต่ อาจจะได้ลงอยู่นะครับ เจอกันครับ บาย